Like Nastya.
Ho, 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 ho.
น่ารักจัง เอาคืนมานะนี่ของขวัญของพวกเรา <laughs> พวกนี้ของเรานะ
เอาของขวัญกลับมานะ
เอาคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
เอากลับมา
นั่นมันของพวกเรา นั่นใครน่ะนั่นใครอ่ะ
นั่นใครนะ โฮโฮสวัสดีจ้าเด็กๆโอ้ฉันนั่งรถมาเหนื่อยจังเลยนะแล้วของขวัญอยู่ไหนล่ะครับปีนี้เธอเป็นเด็กดีหรือเปล่าล่ะเป็นครับอย่างนั้นฉันมีของขวัญจะให้เธอ
นั่งนี่เลยค่ะ
<laughs> ฉันก็มีของขวัญสุดแสนวิเศษให้เธอเหมือนกันนะ พวกเธอไม่ชอบมันเหรอ
อือหือ
เอื้อ
พ่อ
โอ้เธอจับฉันได้แล้ว
เจ้ากรินช์ขโมยของขวัญของพวกเราไป ช่วยพวกหนูหาได้ไหม
เราไปตามหาเขากันเถอะนะดูว่าจะหาเจอไหมไปตามหาเขากันไปกันเถอะ
นั่นไง ใช่ แล้วเย้
เจ้ากรินช์อยู่ไหน
เดี๋ยวสินั่นอะไรอ่ะ
นั่นอะไรนะ
มันดูเหมือนบ้านเลย
นั่นมันบ้านของเล่นนี่เรามาดูดีกว่าว่าข้างในมีอะไรบ้าง
ขนมปังผิง
เย้ ว้า
กรินช์ อยู่นี่เอง
ว้า
เฮ้ยเฮ้ยของขวัญเราอยู่ที่ไหน เอาขึ้นมา
ไม่ให้ขนมพิงฉันแล้วฉันจะให้ของขวัญเธอ โอเค
โอเค เย้
ฮ่าฮ่า ลาก่อนกรินช์
บ๊ายบายกรินช์
ฮูเร
เย้
่
เพลงนี่ อยากได้อันนี้แหละ นั่นใครนะ โฮโฮโฮสวัสดี สวัสดีปีใหม่
เย
สวัสดีปีใหม่
้
ใครอยากได้ของขวัญ ผมครับ ใครทำตัวดีที่สุด ผมครับ
เย้
นี่ให้เธอ โอ
เย้
ชิ้นนี้ให้เธอนะ โอ้ว้าว และชิ้นนี้ให้เธอ
เย้ โอ
อันนี้มัน้อันไหนกันล่ะเนี่ย อันไหนกันนะ โอ้โหโห
นี่ คุณเป็นซานตาคลอสจริงๆหรือเปล่า
แน่นอนฉันเองไง อุ้ยอุ้ย ซานตาคลอสตัวจริงอยู่ไหนกันล่ะครับฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเด็กๆ
ซานตาคลอสตัวจริงไปไหนบอกมานะ
นั่นใครนะ สวัสดี
ว้าว
เด็กๆที่ร
อันันี้วันอะไรเนี่ย
ก
เย้ ให้หนู
พอแล้วนะ เฮ้ย ตอนนี้คุณปู่จะจับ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 
โอ้นี่
อ้าว
อ้าวฮ่า
โอ้ฉันจับได้แล้ว พอแล้ว
เอ้ยพอได้แล้ว
ทอดา
ให้อะไรอ่ะ อ้า
สามเย
สาม
้ เอาล่ะ ยิปปี้
ฮาดิลาบาบายอาดิเบกเด ลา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 ลี ลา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 ฮี
ซานตาคลอสเปิดถุงออกมา ผมจะพูดกลอนให้ฟัง ให้ของเล่นผม อย่าจากผมไปโดยที่ไม่มีของขวัญนะ
เก่งมากจ้า
ดีมาก รถลากเลื่อนที่มีของขวัญอยู่กลับหัวอยู่นะ แล้วของขวัญก็หล่นไปทุกที่เลย นั่นรวมถึงของขวัญของพวกเธอด้วย พวกเราจะต้องไปตามหาของขวัญพวกนั้นกัน มันไม่อยู่ที่นี่นะ
ตรงนี้ไม่มี
ไปดูที่บ้านตรงนั้นสิ
ซานตาคลอสหนูเจอแล้ว
โฮโฮ สุขสันต์วันปีใหม่ ลาก่อนเด็กๆ
ได้จ้า บ๊ายบาย
เย
เย้
้ สุขสันต์วันปีใหม่
Happy New Year
บ๊ายบาย
บายบาย นาสยาลูกหาอะไรอยู่จ๊ะ กุญแจค่ะ กุญแจเหรอซานต้าบอกว่าเขาทำกุญแจหาย ซานต้าบอกเหรอว่าทำกุญแจหาย อยู่ไหนล่ะ เขาบอกว่าดูสิแม่เจออะไร ใช่หรือเปล่าเนี่ย มันไม่ใช่กุญแจ นี่แหละกุญแจ ลองไปไขดูสิ ว้าว นี่มันปลาจริงๆนี่คะแม่
เราลืมของขวัญไปอย่างหนึ่ง เธอเห็นกล่องไหม
เห็น
มากับฉัน พายุหิมะหมุน 1 2 3 หิมะจงมา
ซ้ำ
ว้าว
อะไรคะ
แต่มันจะดีกว่าถ้าอยู่บนถนนนะ โอเค ไม่อย่างนั้นในบ้านก็จะลื่นแล้วก็หนาวมากๆเลยนะ พวกเธอสามารถเล่นกับมันได้นะ แต่ต้องไปเล่นบนถนนนะ
Next video. โอ้ยหิวจังเลย ฉันก็หิว รอแป๊บเดี๋ยวไปทำมาให้
ซื้อได้เลย เลือกได้เลย
เนื้อ
เอาแตงโมไปด้วยสิ
เรียบร้อย ต้องอร่อยแน่เลย
$10ครับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะ บ๊ายบาย
บาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บาย ไหนใครอยากกินแอปเปิ้ล โอ๊ยนี่ตัวอะไรเนี่ย ก็หนอนนะสิ อี นี่แน่ หนู อีแน่
หวัดดี
คุณเอาอะไรมาขายเนี่ย สวยจัง
ใช่ ชุดสวยๆ ขอบคุณนะ บ๊ายบาย
ว้าวชุดสวยๆทั้งนั้นเลย ถ้าไปลองดูสิ ต้องสวยแน่ๆเลย ฮะ อะไรกันเนี่ย ไม่สวยเลยอ่ะ ตัวนี้สวยแน่ๆ เป็นไง แย่ทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะไม่ไหวเลย ทำไมนะ ทำไมมันขาดรุ่งริ่งอย่างนั้นล่ะ ต้องไปเอาเรื่องหน่อยแล้ว คืนเอาชุดไม่ดีมาขายทำไมเนี่ยฉันจะเอาไปทำอะไร แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย น่ารักใช่ไหมล่ะ
นี่คือกล่องเครื่องประดับ
นี่ค่ะ
ขอบคุณนะ
ฮะสวยจังเลยอะไรอ่ะขอดูหน่อยสิพร้อมไหมทุกคน เฮ้ยพึ่งเต็มไปหมดเลย เฮ้ยเฮ้ย
แล้วเงินล่ะ
ก็ดียังไงมาทวงเงินขายของหลอกคนอื่น เอานี่ไปแทนละกัน Next video. ฮะ มาทำอะไรตรงนี้คนเดียวเดี๋ยวพาไปหาแม่นะ <gasps> นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย อ๋อ มีใครอยู่ไหมคะ สวัสดีค่ะ <gasps> ปล่อยฉันออกไปนะ ทำไงดี <gasps> อะไรเนี่ย โอ้ว้าว ว้าว จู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  ว้าว
นาสยา นาสยา
ว้าว ฮัลโหล ฮัลโหลนาสเตียฉันอยู่ข้างล่างนะ สวัสดีจ้า เธอดูคลิปฉันอยู่เหรอเนี่ย ใช่ ฉันชอบดูช่องของเธอมากเลยนาสเตียสนุกมากๆเลย ฉันอยากเป็นเพื่อนกับเธอ เป็นเพื่อนกันได้ไหม นะ ได้สิ งั้นเรามานั่งดูคลิปด้วยกันไหม เอาสิ <laughs> Next video. พ่อคะ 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 หนูเบื่อ
คิดออกแล้ว
เย้
เอาไปเล่นให้สนุกนะ
เย้ เบื่อแล้วอ่ะ พ่อคะ ไปเดินเล่นกัน
เออ ไปกัน เออ เออ
ไปทะเล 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 พ่อคะ
<gasps> โอ้ นาสยานี่คืออะไร ลูกเข้าไปในนั้นได้ยังไง <gasps> นาสยา นาสยา ลูกอยู่ไหน เกิดอะไรขึ้น นาสยา นาสยา อยู่ไหนกันเนี่ย นาสยา นาสยา โอ้ โอ้ โอ้
ดื่มน้ำไหมคะ
ขอบคุณนะ นาสยา ดื้อจริงๆเลยนะ ดื้อจริงๆเลย โอ้ โอ้
เฮ้ยพ่อคะของเล่นหนูหายไปไหนหมดเนี่ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปร้านขายของกันนะ
โอเคเลยค่ะ
ไปกัน เออ
พ่อดูนี่สิ Let it go Let it go Let it go, let it go. พ่อทำไมหลับอยู่ได้ พ่อเอาอันนี้ได้ไหม
ลูกจะเป็นเด็กดีไหม งั้นก็โอเคเลย ชัยโย
Next video. ฮะ นึกออกแล้ว ทาดา ฮะปลากินเบ็ดแล้ว ว้าว ปลากินเบ็ดอีกตัวแล้ว ว้าว ฮ่า เอ้ย ว้าว พ่อคะ
โอ้ สุดยอดไปเลย เยี่ยม โอ้ หวัดดี
อรุณสวัสดิ์ค่ะ รับปลาไหมคะ รอสักครู่นะคะ
เอามาอีก เอามาอีก
ขอปลาอีกค่ะ ปลามาเสิร์ฟแล้วค่
เออฮะ
Uh-oh.
เอามาอีก
อ่าฮะ
อีก อีก
อ๋อ
เร็วๆ
พ่อคะพ่อคะเขาจะเอาอีกอ่ะ
ไม่มีอีกแล้วล่ะ ปลาหมดแล้ว
ฮะ
ต้องมีอีก
เฮ้ย 1 2 3เฮ้ย ปูก็กินได้ ปลาหมึกนี่นา <gasps> lobster พ่อคะพ่อคะ
เกิดอะไรขึ้นเอาอาหารมา
สักครู่ค่ะสักครู่ค่ะ ได้ค่ะ
เอาอาหารมาให้ฉันอีก
พ่อคะลูกค้าอยากกินอีก
อะไรนะไม่เหลืออะไรแล้ว
เราจะทำยังไงดีเขายังหิวอยู่เลย
ทำไข่ดาวไหม
อ๋อใช่
เร็วเข้า
นี่ไงไข่ เรียบร้อย <laughs> ขอบคุณนะแม่ไก่
โอ้ ในที่สุด เกิดอะไรขึ้นเอาอาหารมา
ค่ะค่ะ
เสร็จแล้วไปไปไปเร็วๆ ขนมปังอยู่ไหนเอาขนมปังมา
ค่ะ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 
นี่มันอะไรเนี่ยฉันอยากได้อีกเอามาอีกเอามาอีก เอาอีก
เอามาอีกเอาขนมปังมาอีก
เอาไป
อ่ะได้เลย
ไปเร็วเข้าเร็วเข้า
เฮ้ย
เอาอาหารมาให้ฉันอีก เราไปจากที่นี่กันเถอะ ไปกัน เราจะทำยังไงกันดีล่ะ
หนูว่าหนูคิดออกแล้วล่ะ
ใช่เร็วเข้า
พริก
พร้อมแล้ว โอ้ <laughs>
นี่ค่ะ <gasps>
ฮู้
เฮ้ย สำเร็จ